ปิดซิเปิดซิ
ว้าว
หอมไหมหอมไหมดมซิ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องดิดาจะมารีวิวเค้กไต้หวันค่ะ
ไส้อะไรคะ
ไส้
ไส้ฝอยทองโอ้ยนี่มีดูแพ็กเกจ
ไฟ
จิมมี่ฮัทชิมเหรอคะ
มาม่าขาเป็นหิมะ
เป็นหิมะใช่กล่องมันสวยไหมคะ เนี่ยเป็นเค้กไข่ไต้หวันนะดูแพ็กเกจเขาสวยงามมากนี่มันจะมีไส้ต่างๆตรงนี้
สวย มาม่าขา
มี original ฝอยทองใบเตยลาวาชีสมันม่วง double ช็อกโกแลตกาแฟอัลมอนด์
มาม่าขา มาม่าขา
เดี๋ยวเราต้องแกะนี้ก่อนนะกันแกะตรงนี้ก่อนสิ ข้างนี้แล้วก็มาข้างนี้ อ้าวเปิดซิเปิดซิ
ว้าว
หอมไหมหอมไหมดมซิ อุ้ย หอมไหม
ดู
หอมไหมคะ
ดิ้ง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 
โอ้มันเด้งดึงเด้งดึงเลยเหรอมันก้อนใหญ่มากเลยเนาะลินดาเนาะ
ช่วยเดี๋ยวไปเอาช้อนก่อน
เดี๋ยวมาเอามาให้ค่ะนะดูซิมันเด้งดึง
ไม่ใช่
ไอ้นี่เดี๋ยวมาตัดให้น้องต้องระวังน้องห้ามใกล้มีดนะคะอันตรายต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอ้โหเค้กฝอยทองมาลองหั่นให้ โอ้โห มือหยิบเลย โอ้มันหนามันนุ่มมากเลย
โอ้โห
โอ้โห
ก็ใหญ่
ก้อนใหญ่มาก โอ้ใส่จานให้ลินดาสิ ดูสิตัดไปตั้งเยอะ ลองชิมสิอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
มันมีอะไรบ้างเนี่ย
มันมีไส้
เนี่ยเป็นโอ้นิ่มมากเลยสิ
มาม่าชอบปีปี
นิ่มมากเลยอันนี้เป็นฝอยทองเหรอคะ
มา ม่าชอบปีปี
<laughs> จิมมี่บอกรองเท้าพี่ปี มันนิ่มมากเลยค่ะลูก
ใช่ มันนิ่มมาก
อือหือ จะลองชิมสิคะ
ดู อุ้ยมันยืดมากมาม่าปี
จิมมี่มาทานกับเจเจไหมครับ มาจิมมี่มานั่งทานกับเจเจแล้ว
อ่ะ จิมมี่
จิมมี่มาทานกับเจเจแล้วนี่อร่อยมาก
จิมมี่มาม่าเก็บช้อนจิมมี่หน่อย มาม่าเก็บช้อน
เดี๋ยวมาลองป้อนจิมมี่ดูก่อนจิมมี่ชอบกินไหม
Happy birthday
ลองกินก่อนลองกินก่อน
ไม่
ลองกินไหมครับ อือหือมันอร่อยมากเลยใช่ไหม
มาม่าชาเก็บให้จิมมี่หน่อย
มันเป็นยังไงบ้างอะลินดา
อร่อย
อร่อยเหรอ จะกินหมดไหมเนี่ย
กินหมด ถ้าบอกมาม่าหนึ่ง มาม่าขอถ้าเกิดหมดบอกมาม่าเหรอ
ใช่ค่ะมาเอาอันใหม่ให้เนาะ จิมมี่ไม่กินแล้วเหรอครับ จิมมี่ทานอีกไหมครับ จิมมี่ชอบไหมครับ
จิมมี่อร่อยไหมอร่อย จิมมี่อร่อย
อือหือ
ให้ป๊าป๊ามาดูเหรอ
ใช่ จะให้ป๊าป๊าทานไหมเนี่ย จิมมี่อร่อยไหมครับ อือหืออร่อยกันมากเลย
มาจิมมี่หมูน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะจิมมี่แบ่งเจเจด้วยนะคะ
ไม่หยิบช้อน เจ๊เจ๊ช้อนสองอันก็ได้อาจจะไม่อยากใช้
หมาม่าหั่นออกมาแค่นิดเดียวแต่มันชิ้นใหญ่มากเลย
แต่มันชิ้นใหญ่มาก
อืม
มาม่าค่ะจะไม่ค่อยตักไม่เป็น
อ้าว <laughs> เค้กตกเลย อ้าวเอาทิ้งแล้วสกปรกแล้วลูกเป็นเชื้อโรค มันเป็นเชื้อโรคหรือเปล่า
สับ
สับเลยเหรอเดี๋ยวมันก็เละหมดสิครับ
จิมมี่ทำเป็นไร
จิมมี่ทำเป็นเลยเหรอครับ
เดี๋ยวก็ได้บนโต๊ะ จำได้ไปหน่อยจำได้ไปหน่อย มาม่าค่ะจิมมี่ค่อยตักไม่เป็น
จิมมี่ตักไม่เป็น
จิมมี่ให้มาม่าตักให้ไหม อะไร กินเอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกเลยไอ้ที่ตกพื้นไม่เก็บแล้วนะครับ <laughs> ตกใส่เก้าอี้เหรอคะ อือหือเจ๊เจ๊อร่อยที่สุดแล้ว
ลินดาขอไปกินเค้กไฝทองก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลินดาด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
จิมมี่บ๊ายบายกัน
I gotta convince myself I don't want it, even though I think.